อ่ะสวัสดีครับ คือเมื่อเช้าผมนั่งดูข่าวนะครับ รู้สึกหดหู่ใจมากเลยนะครับ ที่เห็นคนไทยกำลังอพยพกันนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรเลยนะครับ สงสารมาก เห็นใจมาก แต่ตัวเองก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ได้แต่มาทำคลิป นะครับ แสดงความคิดเห็น นะครับ รู้สึกหดหู่จริงๆนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับ
อพยพจากจากหมู่บ้านใช่ไหม นั่งรถไปนู่น
เห็นไหมครับ ลูกเด็กเล็กแดงต้องถูกอพยพกันหมดเลย เพราะว่าคนคนเดียวเองนะครับ ก็ไม่รู้จะ ผมแนะนำให้ เอาให้จบแล้วครับ ครั้งนี้นะครับ เอาให้มันจบจบไปสักที นะครับ เอาแผ่นดินไทยคืน สงสารชาวบ้านครับ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เขมรมาอยู่ เขมรมันมาอยู่ มันอยากได้ดิน ยายหกสิบหกปีอะแต่ที่เขมรมาอยู่ มันอพยพมามาอยู่บัดนี้มันมาอยู่มันอยากได้ดินเฮาไม่ให้มันไม่ยอมไม่ยอมเลย ไม่ยอม ไอ้ไปบ่ยอมได้ไอ้ ไปไอ้ไอ้
คือป้าคนนี้เขาเห็น เห็นมาตั้งนานแล้วครับ แกอยู่ตอนนี้แกอายุหกสิบกว่านะครับ หกสิบหกหรือหกสิบเจ็ดนี่แหละนะครับ ก็เห็น แกบอกว่าแกเห็นทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่เริ่มรบกัน แล้วก็เขมรอพยพมาอยู่เมืองไทยนะครับ มันก็ยังอยากจะได้ที่ดินเรา ก็เลย เอ่อ นักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์นะครับ แก ผมพูดไม่ออกจริงนะครับ เห็นภาพอย่างนี้ สงสารเด็ก สงสารคนแก่ สงสารชาวบ้านนะครับ ที่เกิดจากผลกระทำของไอ้หุ่นคนเดียวเอง นะครับ อยากจะได้แผ่นดินไทย แต่ตัวเองไม่ออกมานะครับ เอาประชาชนของชาวเขมร มารบกับเรา เอาเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งทหารเราก็ สงสารมากเลยครับ แล้วตอนนี้มันยิงแล้ว มันเริ่มยิงแล้ว เราก็เอาให้จบไปเลยครับ แนะนำนะครับ เอาครั้งเดียวไปเลย ไปลงนู่นเลย ไปลงบ้านในฮุนเซนไปเลยนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่หยุดหรอกครับถ้าเราไม่เอาอะไรเด็ดขาดสักทีหนึ่ง มัวแต่รอกันไปรอกันมารอให้ไอ้นักการเมืองบางคนมันก็ หัวใจเขมรนะครับพูดง่ายๆอยากจะยกแผ่นดินไทยให้เขมร มันมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ มึงย้ายไปอยู่เขมรเถอะนะกูบอกตรงมึงไปเถอะ ไอ้พวกที่จะยกแผ่นดินให้เขมรเนี่ยมึงย้ายเลยย้ายสำมะโนครัวไปอยู่เขมรเลย นะครับย้ายสัญชาติไปเลย มึงอย่ามาอยู่อย่างนี้เลย อยู่มึงก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะคนไทยไม่ไปเลือกมึงแล้วล่ะชีวิตมึงจบแล้วอยู่เมืองไทยเนี่ย มึงไปเป็นนักการเมืองเขมรเถอะนะ สันดานจริงๆนะครับมันอดไม่ไหวเนี่ยมึงเห็นไหมมันหดหู่มากเลยคนไทยเนี่ย เขาเดือดร้อนเนี่ยเพราะพวกมึงนี่แหละไอ้พวกเห็นแต่เห็นแก่ได้เห็นแต่เงินเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวนี่แหละนะไอ้หน้าหมีมึงจะพูดภาษาอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ